ที่ใต้ไหปลาร้าเนี่ย
เพคเนเจอร์
เพคเนเจอร์ เนี่ยกดบนนี้นะครับ
จริง
ใช่ครับก็45 วินาที
ผมเป็นแบบนี้ได้
เสร็จปุ๊บนะครับปล่อยนะเดี๋ยวมีการคลายเรเนอร์ปล่อยเสร็จปุ๊บกดซ้ำที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ยืดแขนออก ยืดแขนออกอย่างนี้นะ ยืดแขนออกอย่างนี้นะครับ45 องศาอย่างเงี้ยนะครับ10 ครั้งแล้วก็ปล่อยนะครับนะแล้วก็เขี่ยทีนี้เขี่ยละฟังก์ชันสุดท้ายเขี่ยเขี่ยไงรู้ไหมเขี่ยรอบนมเลยอย่างนี้ รอบนมเลยนะก็คือตั้งแต่นี้เลยขยี้จึ๊ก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 ลงมานี่จึ๊ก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 รอบราวนมเลยใต้ราวนมจึ๊ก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 เข้ามาที่ท่อนแขนเหมือนเดิม นะครับ ทำ2 รอบถึง3 รอบ อันนี้คือ pec major นะ pec minor นะครับ pec minor คือตัวเล็กที่อยู่ข้างใน pec minor คือตัวเล็กที่อยู่ข้างใน มันกดลงตัวไหนพี่ เดี๋ยวมันจะกระดึบลงมาแรงๆเลย
หมุน หมุนลงครับ หมุนก็ได้อาจารย์หมุนนี่มาครับ หมุนนี่มา
อ๋อ
หมุนสะโพก
หมุนลง
ครับหมุนลง
นี่ pec minor เรามาดูกันนะครับ pec minor คือ pec ตัวเล็กอันเนี้ยนะครับมันกดเกาะที่ coracoid process เนี่ยคือร่องไหล่ละ ตัวนี้มาร่องไหล่แล้วนะเมื่อกี้นี้ไม่ใช่ร่องไหล่นะตัวนี้มาร่องไหล่แล้วนะครับแล้วมันจะมาเกาะที่ซี่โครงซี่ที่3 4 5มันจะมาเกาะในซี่โครงนะก็คือบนนมเราเนี่ยบนเนินนมเรา นะครับบนเนินนมเราเลยนี่นะ3 4 5นะครับ ตัวเนี้ยนะครับมันมีเส้นประสาทร้อยผ่านมา จำ scalene ได้ใช่ไหมครับ มันมีสายยางที่เรียกว่า brachial plexus ไหลออกจาก scalene เข้ามานะครับแล้วมันก็ลอดเข้านี่ไอ้คู่นี้นี่ ไอ้คู่นี้คือกล้ามเนื้อ subclavius ไอ้เล็กๆเนี่ยเรียกว่า subclavius จดไปต่อเลยก็ได้ครับเราจะสอน thoracic outlet syndrome ได้เลย ไอ้นี่คือ subclavius นะ จดอย่างนี้นะครับ เส้นประสาท brachial plexus ไหลผ่านจุดที่1คือ scalene จุดที่2คือ subclavius และก็ซี่โครงซี่ที่1จุดที่1ที่ผ่านมาคือ scalene ข้างบนใช่ไหมมันไม่เห็นแน่คือ scalene ข้างบนจุดที่2ผ่านลงมาที่จะทับเส้นประสาทได้คือ กล้ามเนื้อ subclavius แล้วก็ซี่โครงซี่ที่1 ให้กดอย่างนี้เนี่ยคือนี่คือซี่โครงซี่ที่หนึ่งเส้นประสาทมันร้อยผ่านมาปุ๊บมันจะลอดรูนี้เลย เห็นไหมรูเนี้ย ระหว่างซี่โครงซี่ที่หนึ่ง นะครับกับกล้ามเนื้อเม็ดเล็กๆนี้แล้วก็ไหปลาร้า มันจะลอดลงมานี้เสร็จแล้วมันก็จะลอดลงมาใต้ผ่านกล้ามเนื้อเพคไมเนอร์ แล้วเข้าลงแขน เท่ากับว่า ในช่วงหน้าอกเนี่ยคอกับหน้าอกเนี่ยนะครับมันจะมี3จุด ที่เส้นประสาทที่ออกจากคอเนี่ย ผ่านมา3จุดเท่ากับมีประตู3ด่านที่สามารถทำให้ปวดชาร้าวลงแขนได้ มีอยู่3จุดนะถ้าไม่ใช่กระดูกคอเสื่อมทับเส้นประสาทหรือหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทมีแค่3จุดเท่านั้นเพราะจุดอื่นไม่มีแล้ว นะครับ กลุ่มกล้ามเนื้อ3จุดนี้นะกลุ่มกล้ามเนื้อ3จุดนี้ไม่ว่าจะเป็นคอตรงนี้ตรงนี้ รวมกันอ่ะเรียกว่า thoracic outlet syndrome เคยได้ยินไหมเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหม thoracic outlet syndrome thoracic outlet syndrome ไม่ได้หมายความว่าแค่กล้ามเนื้อหน้าอกเนี่ยทับเส้นประสาท มันหมายถึงรวมกับกล้ามเนื้อมัดเล็กๆใต้ ไหปลาร้าเนี่ยนะทับเส้นประสาทด้วย นะครับหมายถึงคอกล้ามเนื้อ scalene ด้วย เท่ากับ3มัดเนี้ย3กลุ่มเนี้ยนะเรียกว่า thoracic outlet syndrome แต่ว่าจะเป็นตรงไหนเท่านั้นเองนะครับตรงไหนเท่านั้นเองแต่ ตลาดทั่วไปเขาจะสอนเพียงแค่ scalene กับ pec เขาจะอุบตัวนี้ไว้ไม่ให้สอน เอาไว้รักษานั่นเอง ในตลาดไปสังเกตดูได้เลยนะครับว่าสอน thoracic outlet syndrome ก็มีแค่กล้ามเนื้อหน้าอกหนีบทับเส้นประสาท กับกล้ามเนื้อคอหนีบทับเส้นประสาทจะไม่มีตัวนี้ subclavius กล้ามเนื้อที่เกาะซี่โครงกับไหปลาร้าหนีบทับเส้นประสาทจะไม่มีสอน ไม่เชื่อไปดูบัณฑิตกายภาพบำบัดก็ได้ไม่น่าจะมีสอน เรื่องจริงเราไปเปิด
ผมพูดถึงหัวข้อสี่เลย
นั่นแหละหมายถึงว่าเราไปเปิดดูเราไปเปิดเขาดูนะว่ามีตัวนี้ไหมเขาต้องมีสอนอยู่แล้ว
นี่ไปหัวข้อ
thoracic outlet syndrome เขาสอนแน่แต่ จะมีตัวนี้ไหมลองเข้าไปดูเขานะครับตัวนี้เขาเรียกว่า subclavius คือ ซี่โครงซี่ที่หนึ่งกับไหปลาร้าหนีบทับเส้นประสาท นะ ทีนี้เราจะมาดูกันต่อนะครับว่าเวลากด เอากดตัวนี้ก่อน Pec minor ก่อน Pec minor เวลากดนะครับกดเข้าร่องไหล่ คาไว้45วินาทีอันนี้ไม่ยากเพราะว่าทุกคนกดกันอยู่แล้วกดเข้าร่องไหล่เนี่ยตรงนี้45วินาทีปล่อยนะครับกดครั้งที่2นะครับปุ๊บเสร็จแล้วเราตั้งฉากแขนเมื่อกี้นี้ pec major เรายืด45องศานะ ไม่อย่างนี้นะพี่ฟ้าดูนะ45องศานะ1 2 3 4 5 10ครั้งคือ45องศานะแต่ pec minor ตั้งฉาก แล้วก็ไป 1 2เข้าใจไหม
หนึ่ง
มันจะไม่เหมือนกันนะฟังก์ชันการทำงานจะผิดกันเลยนะ เพราะฉะนั้น pec minor เราจะทำแขนตั้งฉากเวลานอนแขนตั้งฉากใช่ไหมแล้วเราก็ล็อกหัวไหล่ไว้แล้วเราก็เหวี่ยงไป10 ครั้ง จับแขนมาตั้งฉาก โอเคไหมอันนี้คือ pec minor เสร็จแล้วเขี่ย pec minor เราไม่ได้มาเขี่ยตรงหัวนี้ นะเราจับเขานอนตะแคง เราจับเขานอนตะแคงแล้วแทงเข้าไปข้างๆนม แทงสอด pec major เข้าเลยใช่จกเข้าไปข้างๆแต่ไม่ได้จกเส้นข้างในนะจกเข้าไปหาซี่โครงมันเลย แทงเข้าไปข้างๆให้ผ่านนมเข้าไปให้ไปถึงซี่โครงด้านใน
ตาปิดตา
แล้วเราก็ล็อกซี่โครงด้านในคือเขี่ยซี่โครงด้านใน
ตาลืมตาตลอด
เอามือเนี่ยสไลด์ที่ซี่โครงด้านในคือสไลด์ตรงนี้เลย
ตาไม่มีตา ตาดูตาเฉยๆไม่มีตา
นะครับสัก5 ครั้งแล้วก็ปล่อย
มันจะตา
pec minor เนี่ยมันจะสไลด์จะไม่เหมือน pec major
อืม
pec major นี่เราคือเราสไลด์ขอบบนเลย
อืม
หมดเลย นะครับหมดเลยแต่ pec minor ต้องสอดเข้าด้านข้างแล้วก็สไลด์ที่ซี่โครง
ต้องปิดตาเปิดตามองไม่เห็นตาปิดไม่
นะครับสไลด์ข้างๆแล้วสไลด์ที่ซี่โครง
เปิด อ่า
pec minor ก็จะคลายตัว นะครับ
อืม
มาดูตรงนี้ subclavius subclavius มันจะ ล็อกตรงนี้ได้อย่างไร หนึ่ง นะครับกล้ามเนื้อ scalene เนี่ย มันดึงตัว rib ซี่ที่หนึ่งดันขึ้นไป สองตัว subclavius เนี่ยมันแข็งมันดึงกระดูกไหปลาร้าลงมา เท่ากับว่าช่องตรงนี้มันแคบลง
ตาไม่มีน้ำหรอก
เข้าใจไหม
น้ำ
ทำไมเกี่ยวกับ scalene เพราะว่ากล้ามเนื้อ
แดง
scalene ที่กดเมื่อกี้เนี่ยนะมันมาเกาะอยู่ที่ซี่โครงซี่ที่หนึ่ง
ตาไม่มีน้ำหรอกตามีน้ำแดง
ไอ้ที่เรากดเมื่อกี้เนี้ยมันเกาะที่กล้ามเนื้อไอ้เขาเรียกกล้ามเนื้อคอใช่ไหมอีกหัวหนึ่งมันเกาะที่ซี่โครงซี่ที่หนึ่งนะ อีกเส้นหนึ่งเกาะที่ซี่โครงซี่ที่สองนะ เข้าใจใช่ไหมครับนั่นแหละเพราะฉะนั้นเวลามันตึง scalene เราคอเราตึงเนี่ยนะครับมันจะดึงให้ซี่โครงซี่ที่หนึ่งลอยขึ้น
ตรงนี้ไม่มีหรอก
ใช่ลอยขึ้นแล้วถ้าไอ้ใต้ไหปลาร้าเราเนี่ย
เรียนหนังสือ
ตึงอีกมันก็จะดึงให้
เรียนหนังสืออยู่
ไหปลาร้าเรากดลง เข้าใจไหมไหปลาร้าเราก็จะกดลง เท่ากับว่าตรงนี้มันจะแคบ ถ้าแคบแล้วมันก็เกิดอาการชาได้มันชาตั้งแต่ตรงนี้แล้วเส้นเลือดเส้นประสาทมันบินไม่ได้มันไม่ได้มาชาตั้งแต่ตรงนี้บางครั้งคนก็คิดว่าชาตรงนี้จริงๆไม่ใช่
อืม
ใช่
มันโดนกดตั้งแต่ข้างบนแล้ว
มาคือชา
ใต้ไหปลาร้าแล้วใช่
ตาไม่มีตา
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแทงตั้งแต่ไหปลาร้า ลงมา เดี๋ยวจะมีวิธีการกดนะครับ subclavius กดง่ายๆเนาะกดเข้าไปใต้ไหปลาร้า นะครับใต้ไหปลาร้า นุ่ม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  นิ่งนิ่ง
แต่งไม่ได้เลยเนี่ย
หนึ่งนะครับ subclavius แตะนุ่มๆนิ่งๆจะวิ่งไปที่สะบัก
อืมแม่นะพี่ใช้
นุ่มๆนิ่งๆนะจะวิ่งไปที่สะบักนะเคยได้ยินกดสะบักหน้าไหม ทุบไปสะบักหลัง อ่ะ ทุกคนเข้าใจว่ากดตรงไหนที่เรียนมาคือกดระหว่างซี่โครงซี่ที่หนึ่งกับซี่ที่สองถูกไหม กดระหว่างซี่โครงซี่ที่หนึ่งและซี่ที่สองเขากดเข้าไปในร่องมันจะทิ่มในสะบักหลัง
ที่เขาเรียก ลมดูดสะบัก
ใช่แก้ลมถึงสะบักเนี่ยที่จริงแม่งต้องกดที่ subclavius
กด
เพราะว่าอะไร
ตกไม่รู้กี่ทีแล้ว
เพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่เข้าใจไหมเส้นประสาทที่ไหลผ่านมาจากตรงนี้นะมันกดโดนเข้าไปปุ๊บมันวิ่งเข้าสะบักเลยตรงๆเลยถ้ามันกดอยู่ตรงนี้ คือมันกดปลายเส้นประสาทที่ไหลออกมาแล้ว ถ้ามีอีกรูปหนึ่งพี่จะเห็นเส้นประสาทสีเหลืองนะมันไหลออกตรงนี้นะแล้วมันจะไหลออกตรงนี้ออกตรงนี้แล้วเข้าทางนี้เพราะฉะนั้นไอ้ที่เรากดเนี่ยมันก็คือโดนเส้นประสาทที่อยู่ระหว่างร่องนี้ ระหว่างซี่โครงที่หนึ่งกับซี่โครงที่สองคือกดโดนเส้นประสาทมันถึงวิ่งไปที่สะบัก แต่ถ้าจริงๆแล้วจะให้โดนจังๆเลยก็คือขึ้นไปหน่อยใต้ไหปลาร้าเนี่ยซัดเข้าไปเนี่ยโป้งทะลุสะบักเลย
ไม่ได้
ผมเตะอย่างนี้อาจารย์
จะดีเหรอนะ
ฮะ
มันจะดีเหรอนะ
เนี่ย แค่เตะแบบเนี้ย
ดีดิ
แค่เตะแบบเนี้ยวิ่งเข้าสะบักจี๊ด
ไม่ใช่
เออ
ตัวอะไรนะ
รับไม่ไหวเลยเนี่ย เตะแบบเนี้ยเบาๆเนี่ย
ก็เดี๋ยวจะทำให้ดู เดี๋ยวจะทำให้ดูเลยว่าผมนี่คืออธิบายฟังถ้ากดให้ขาดเลือด สอง กดที่สองหายใจเข้าแล้วยกตัวขึ้น หายใจใช้ทรวงอกหายใจ
ฟังว่า
ทรวงอกหายใจมันจะขยายธรรมดาการหายใจที่ถูกต้องคือหายใจแล้วท้องป่อง อย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าจะแก้มัดนี้ให้หายใจแค่เต็มทรวงอกหายใจ ให้อกขยาย ออก10 ครั้งแต่กดอยู่ด้วยนะ
ถอนหายใจ
ใช่ การขยายดูทรวงอกขยายปุ๊บตรงนี้ขยายด้วยมันยืดไงปุ๊บไอ้ตรงนี้ยืดทันทีเลยนะ ห้าออกมันก็จะหดลง เข้าใจปะ เพราะมันเกาะอยู่ที่ริบเห็นไหมครับ
เออ
มันเกาะอยู่ที่ริบมันเกาะที่ซี่โครงการหายใจเข้าซี่โครงมันจะขยายตัวออกบุ๊บขยายตัวออกตรงนี้ก็จะถูกยืดออกเหมือนกัน หายใจออกมันก็หุบลงเราก็แค่กดมันคาไว้แล้วก็หายใจเข้าออกมันก็ยืดขึ้นยืดลงยืดขึ้นยืดลง เท่านั้นเอง โอเคไหม ไอ้ตัวเนี้ยไม่ต้องเขี่ยเส้นประสาทไหลผ่านตรงเขี่ยไม่ได้ เส้นประสาทตรงเขี่ยไม่ได้ได้แค่กดแล้วก็ใช่กดแค่นั้นนิ่งแล้วกดนี่ทะลุสะบักหลังละ
กดให้ขาดเลือด
แต่ก็ไม่ค่อยลงแขนเท่าไหร่ สู้ไอ้ตัวตรงนี้ไม่ได้ นะมาทดสอบ
เนี่ยอาจารย์
ทำทุกหลัง
Pec major pec major เห็นไหมเราต้องตัวบนตรงนี้ล่องนี่คือ pec minor pec major ขึ้นมาตรงนี้ เป็นไงบ้าง นุ่มแน่น จบ45วินาที
นี่คือวิธีการทำ
อันนี้
เนเจอร์
ใช่ครับกดให้ pec major ตรงนี้เราจะกดมาตรงนี้ก็ได้แต่ว่าตรงนี้ดีที่สุด นะครับตรงนี้ดีที่สุดแล้ว
ปกติเราจะกดตรงนี้
45 วินาที ไม่ต้องเข้าร่อง pec minor กดไปไม่มีประโยชน์ คลาย นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับกด
ใช้กล้ามเนื้อสะบักด้านหน้าในการนวด
ยืดขึ้นไป45องศาครับเห็นไหม
โอ้
มันโดนล้างอยู่เห็นไหม
ไอ้
แต่หนึ่ง
ก็ที่ได้
สอง
สุด
สาม
ยาวเนี่ย
หัวไหล่หมดเลย
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
อะไร
ใจโล่งขึ้นไหม
เนี่ย
ต่อไปเขี่ย
4 ชั่วโมง 5 นาที
จับมือครับ ดูนะครับได้ตั้งแต่นี่เลยนะขอบนี่นะครับ
อันไหนคะ
หน้าขอบนี่ครับ
4 ชั่วโมง 45 นาที
มีกระดูกหน้าอก
เด้งๆนะ
บ้านเราตรงนี้ได้ เขี่ยไปเลย
เขี่ยในร่องกระดูกใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เขี่ยกล้ามเนื้อในร่องกระดูก
ใช่ รอบที่หนึ่งผ่านไป รอบที่สอง
วันศุกร์ วันเช้าวันเสาร์
แค่นี้เอง
เช้าวันอังคาร แล้วก็วันอาทิตย์
เป็นไง
แล้ววันจันทร์แล้ววันอังคารเราก็ไปโรงเรียนแล้ว
กดได้เลย
ฮะ
เมื่อกี้กดไม่ได้เลย
วันอังคาร
กดแล้วมันจะจี้พุ่งเข้าสะบักไอ้เนี่ย
เราไปโรงเรียนแล้ว จ้ะ แล้ววันอังคารเราก็ไปโรงเรียนแล้ว
กดแรงด้วย
อ่า
กี้กดไม่ได้กดแล้วลมขึ้นด้วย
เออถูกแล้วนั่งเลย
ต้องนวดไล่หลังก่อนไหม
มันออกสะบักเลยครับ เอาเลย
อ่ะเอาเลย pec major ก่อน ซ้ำ pec major ให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวค่อยสอน pec minor ต่อ
อันนี้สะบัก ลงแขนอะไรพวกเนี้ย
จับอย่างนี้
อะไร
โยก
ปล่อย ดีขึ้น
อันนี้คือ เทคเนเจอร์นะอาจารย์นะ
pec minor ครับ
เทคไมเนอร์
มันเล็ก
มัดข้างนี้ อันนี้ของ
เปล่าไม่กินให้ทีหลังนะ
โอ้ พูดเลย
คลาย
ลงนะ มาตัวเองลอง
ตะแคงตะแคงตะแคง
เอาตะแคงก่อนนะตะแคง
นี่อันเนี้ยทีเด็ดกลาง
ไม่ต้องรอพี่เดี๋ยวข้างหน้าหนูก็มาอีก
ไปแล้วอ่ะ
ถ้าเนี่ยในคลิป
อ๋อแทง
โดนแทงแล้ว
นี่ แทงเข้าไปในร่องซี่โครง
ใช่
อ่ะอย่าบังอย่าบัง
ไปแล้วจ้ะ
ไปอ่านหนังสือ
ป่ะเอาไหม
อะไร
โอเค
ซี่โครง3 4 5
อ๋อใช้วิธีนี้
3 4 5 3 4 5
มันไปสะบัด
3 4 5
นี่คือจบแค่ตรงนี้
เป็นไงบ้าง
ไปโล่งเลยครับ
โล่งไหม
ก็จะหมอทิ้งทำไมแล้ว
โล่งปะ อ่ะลองดูครับ
ยาวเลย
สามเหลี่ยม
ไป
สามเหลี่ยม
โอเค
สี่ใหญ่